โอ้ย
มันมันหลายโพด
เป็นไงบ้านี่
คนหนึ่งเขากินตับน้ำมันงาอันนี้ ตับเกือกแจ่วเพี้ยของผม
ขออนุญาตขาเสือได้พี่น้องมาตับพี่น้องตับผ่านลงไปอันนี้ไข่หลังพี่น้องมีไข่หลังมีตับผ้าขี้ริ้วพี่น้องแซ่บๆแล้วก็ขอบกระด้งเพื่อนเอิ้นลุยพี่น้องเออพี่น้อง
หืม ใส่ขอบกระด้ง
ดีเด้อขอบกระด้ง
คืออันว่าขอบกระด้งใส่
นี่ขอบกระด้ง
คันแทนา
ขอบกระด้งห่วยมัน
คันแทนา
คันแท้หน้ามันสิเป็นน้ำดำโอ้บอกกับผู้ปึกพี่น้องเอ้ยโอ้พี่น้อง
โอ้ย อู้ยอย่างมึง
เอามันสะใจบ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
มาพ้อกันอีกแล้วค่ะกับเบียร์กับหนุ่ยจ้าพี่น้องมื้อนี้สิพามากินซอยจุ จุเด็กคึดอยากพี่น้องจ๋าสดสดใหม่ๆดึบๆเลยพี่น้องจ๋ามามาบ่เว้าหลายจ้ะแซ่บๆนำกันจ้ะอันนี้ขอทางนี้ขอตับก่อนเลยเด้อ
เอาอยู่บ่ เกือบไป
ป๊าด
สุดยอดมาแรงนอนรับสบาย
โอ้พี่น้องจ๋า หืม
นอนรับเสียบ
คือหลายแท้วะ
พี่น้องครับโอ้ย
มันมันหลายโพด
เป็นไงบ้านี่มันยิงหน้ายิงตาขึ้นเถอะเนาะแก้วปล่อยผัวพี่น้องเราช็อตแก้วผัวปล่อยผัวพี่น้อง
อืม
โอ้พี่น้อง
ตับพี่น้องจ๋าคนหนึ่งเขากินตับน้ำมันงาอันนี้ ตับเกือกแจ่วเพี้ยของผม
ขออนุญาตขาเสือได้พี่น้องเด้อ
หวานจ้วยอืมไก่กระเทียม
มื้อนี้ เฮ็ดแจ่วเพียสูตรสดคือเก่าพี่น้อง
ครับ
มาตับพี่น้องตับผ่านลงไปอันนี้ไข่หลังพี่น้องมีไข่หลังมีตับผ้าขี้ริ้วพี่น้องแซ่บๆแล้วก็ขอบกระด้งเพื่อนเอิ้นลุยพี่น้องเออพี่น้อง
หืม ใส่ขอบกระด้ง
ดีเด้อขอบกระด้ง
คืออันว่าขอบกระด้งใส่
นี่ขอบกระด้ง
คันแทนา
ขอบกระด้งห่วยมัน
คันแทนา
คันแท้หน้ามันสิเป็นน้ำดำโอ้บอกกับผู้ปึกพี่น้องเอ้ยมาพี่น้อง
โอ้ย กินยามใดเขาก็เอิ้นว่าคันแทนา
โอ้ยพอมาจะสิวางเลยขอไก่ขอกาพี่น้องโอ้พี่น้อง
อู้ยอย่างมึง
เอามันสะใจบ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง
อืม
อื้อหือสุดตอนนั้น
อืม อืม แจ่วถ้วยไผถ้วยมัน สะใจ
ครับ
กับบักพริก
ผมจะบอกคนว่า
อืม
เจ้าเถอะมันเถอะเจ้าเถอะไปเถอะมันเลิกผมว่า
อืม แซ่บ
จับพี่น้อง
อืม ตับ มื้อนี้ตับแบบ
ต้นหอม
หวานเป็นพิเศษ อืม อืม เงาวุบเลย ตับตอนใหญ่ๆเลยจ้ะ อืม จุ อืม หวานจั๊วะ
โอ้เผ็ดพี่น้อง เหนือระบาด สดเอาพี่น้องมันยังแซ่บ อืม
กระเทียม เข้ากัน
เนื้อแห้งหวาน
ต้นหอมหวานหวาน ต้นหอมเจ้าของ อืม กิน
เนื้อแห้งหวานลำลำ
กินไปโลด
หวานแล้วขมลำ
จั่งซี้เลย จุกเลย
แกงผักอยู่สวนเจ้าของพี่น้อง
อืม
ครับ
อืม มันย้อย มันย้อยค่ะ อย่ากินเหี่ยหลาย
ย้ายเป็นทาง
หือ
ย้ายเป็นทางป่ะ
ใช่ค่ะ มันย้อยเป็นทางเลย
ไอ้ยี่บ่เนี่ย
อืม <chuckles>
เหมือนมั่มจะหรอ
อืม อืม เจ้าบ่กินตับเต๊ะจ่อยเด้
อืม
เนี่ย เอ้า
กินเรื่อยๆอยู่
ตับพันผ้าขี้ริ้วเนาะ
มันก็ดีเนาะ โอ้
โอ้ย ผ้าขี้ริ้วก็จั่งซี้เลย
กับลูกโดดไหมพี่น้อง
อืม พันไปเลยค่ะ
อืม
พันไปเลยจ้ะ
อืม เครื่องในไหลอยู่บ่ขึ้นยันจะเม็ด
ทูโทษไปเลย
ใส่เลย
สุดยอด
ไข่หลังไข่หลังแน่นอน อืม ครับ
อืม บักพริก
พี่น้องถือว่า
สดสด อืม
ช่องนี้ก็กินผักเก่าๆแท้
อืม ผักเจ้าของเนาะ
ผักปลูกเองนะพี่น้องเนอะ
อืม เรามีผักอยู่เราจะไปซื้อทำไมล่ะ ผักอะไรก็กินได้เหมือนกันแหละ
แม่น
ผักเรายิ่งปลอดสารพิษยิ่งอร่อย บ่ได้มีพิษมีภัย ขนาดคุณหมอยังมาขอซื้อเนาะ
เออ
แม่นบ่ล่ะ อืม เขาถามหา ผู้ใดปลูกผักปลอดสารพิษน่ะ เราก็ซี้มาบ้านยายแหล่มับ
เลี้ยงควายใส่เนาะอะไรปุ๋ยควายเนาะปุ๋ยควายพี่น้องดีขึ้นอย่างหนึ่งตัวอันไหนที่เฮาแบบว่าเคลื่อนยังแบบเอามาแมทกันบ่
อืม
อืมอันใดที่มันใส่น้ำกันรวมน้ำกันได้โดยที่เฮาบ่ต้องใส่ใจมันจะลดต้นทุนเราลงอีกเจ้าของอยากกินหยังเฮาก็ปลูกผักแม่นบ่ผักหยังเฮาก็ปลูกเอาบักพริกกะกำลังปลูกพี่น้อง
กำลังเกิด
อืม
หือ
ผักชีผักชีลาวเด้กำลังเกิดด้วยกัน
เผ็ด
คิดดู
บักพริก
อืม
สุดยอดเลย
ลืมพัน
อืม
ขอเลือดตับเหลือพันตับห่วยจวดพี่น้อง
โอ๊ย โอ๊ย
โอ้ยคันบ่สดบ่ได้เด้มันต้องสด
กินบักพริกไปเผ็ดโพด
ครับ
อุ๊ย
สุดยอด
ตับเบิด
โอ้ยเอา
ตับหวานอีหลีพี่น้องจ๋า
ไอ้วะเฮ้ย
เนื้อก็ได้
เอ้าทำให้เสียเวลา
เนื้อหลายอยู่
ตับความอะไร
อืม
อืมครับ ย่างเฮ็ดแจ่วฮ้อนให้ผู้เฒ่ากินเนาะ
มาค่ะ พ่อกับแม่ กินแจ่วฮ้อนไปแล้ว กับหลาน
คือมาสามโล
เหลือจุโลหนึ่ง
เออ กินเข้าไปผมว่า เต็มที่ผมว่า
มื้อนี้พ่อเลากินแซ่บแรงเดะอ้วน
<laughs> พอดี
เลากินแบบ จน จน จนแบบว่า ยาวมับเลยอะ ปกติเลาสิกินฟ้าวกินฟ้าวแล้ว
ขนาดกินข้าวพร้อมเนี่ย
กินน้อยน้อย
ขนาดกินข้าวพร้อมเนี่ย
อืม มื้อนี้เลาอิ่มพร้อมหมู่
บ่ค่อยมาดอก เป็นยังกันแล้ว
ขี้คร้าน หนาวเพิ่นว่า
<laughs> ท่านแบบแซ่บเลยเนาะ
อืม
อืมแล้วเขาก็ต้อง ครับ กรุบกรุบ
คันแท้น่ะ
อืมกรุบกรุบดีอย่างเคย
อืม เพราะอะไรมา ไอ้ตั้มก็พาเรียกอย่างเงี้ย
อืม ไปถามตั้มใหม่ อ่ะนี่
ผู้ใดพาเอิ้นขอบกระดง
กรุบกรุบนี่
ฮะ
นี่ใครหลังกรุบกรุบนั่นเนี่ย
บ่บ่
ไม่เพิ่นนี่เบิ้งบุญจากของเสียบ
โอ้ยเพิ่นเนี่ย
น้องบ้าวแดงมากินที่อย่างนี้
อิหยัง
ขอบคุณด้วยไอ้บักไข่หลังนี่แหละ
อืม
น้องบ้าวแดงมากิน อืม อืม เด็กงาม
อืม
กรุบกรุบ กลับมา บ้านก็ยังหนาวอยู่พี่น้อง
อืม ที่บ้านหนาวนะเนาะหนาวมากเลย หือ
น้าบรรดาตั้งกันก็อยู่
วันที่ สามสิบเอ็ดก็พาแม่ไปหาหมอ วันที่หนึ่งพาแม่ไปหาหมอ
อืม วันที่สาม
วันที่สามพาหลานไปสอบ
หญิงจ่า
<laughs> มีแต่ อั่น เดินทาง
เดินทางอย่างเดียว
อยู่แค่ช่วงเย็น แล้วเราก็ตอนเช้าเราก็กลับ
ไปกลับบ่โอ้นอนคืนหนึ่ง
ไปตอนเย็นไง นอนแล้วตอนเช้าแม่ไปหาหมอแล้วเราก็กลับตอนเย็น
อืม มาเด้อปอนเด้อ <laughs> ขึ้นนอนคือกันครับทุกคน
อาจจะได้แวะ
เออ
ไปหาลุง ไม่รู้จะได้แวะหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะผ่านทางไหนดูก่อน อาจจะถ้ากลับทางตะการก็แวะ
อยากอยากขายของก็อยากขายของ
เออ แล้วก็ หยุด หยุดเป็นเดือนแล้วไง
เป็นเดือนเดือนนึงพอดีคันไปในเดือนนึงเดือนกว่าเด้อเดือนนิดๆพี่น้อง
ใช่ หยุดเดือนกว่าแล้ว
โอ้ยหาเงินหาค่ำเด้อผม
<laughs> ลูกค้าคิดฮอดแล้วแหละ
อืม
หยุดอีกแล้ว ซุมนี้ว่ะ หยุดเทื่อเป็นเดือน บ่หยุดคือบ้านคือเมืองเขาจักเทื่อ ผู้อื่นเขาหยุดแค่สองสามมื้อเต็มที่ ผู้เพิ่นล่ะจักแม่นหยัง หยุดเทื่อเป็นเดือน
ไส้กรอกก็มีให้บริการคือเก่าเด้อพี่น้องนะ
ขายคือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง
<laughs> ไส้กรอกส้มผัก
ส่ง วันเว้นวัน
อืมรากหอมชูสมเนื้อ
แต่ก่อนส่งทุกวัน แต่นี้น่ะ ขายของมันยากหลายอย่าง ออกไปขายตามสั่งด้วยเนาะ
อืม
มันก็เลยต้องส่งแบบวันเว้นวัน
เมื่อเธอออเดอร์ก็ลดแน่นะ
อืม
เพราะว่าเฮ็ดหลายอย่างมันก็ต้องเทื่อยอมรับว่าเมื่อยเนาะ
ค่ะ
มันก็พักผ่อนแต่ก่อนรับออเดอร์ตีสามตีสี่
อืม
บ่ได้เฮ็ดบ่ได้ขายของประจำเลย
บางทีลูกค้าเขาเห็นแบบ เขาเปิดเบิ่งคลิปตีสี่ตีห้าจั่งซี้
<laughs>
คลิปแบบผ่านแล้วเขาเห็นเขาก็สั่งตีสี่ตีห้าบางเทื่อเรายังบ่นอนเราก็ตอบเลย
อืม นำ
อือ
อืม
เขาอิ่มแล้วนะ
คือกัน
แซ่บแรง อื้อหือ
บ่เบิดว่าบ่บ่เบิดบ่ว่ากันพี่น้องหิวหลายจัดมาเต็มที่โลดอืม
แต่ว่าเขา อั่น กินแจ่วฮ้อนไปแล้วไง
อืมเหลือนี่อาจจะไปเฮ็ดแจ่วฮ้อนตอนเช้าก็ว่ากันไปเนาะแล้วแต่
นั่นแหละเดี๋ยว
สิรังสรรค์เมนูให้พี่น้องได้เบิ่งความสดยังคือเก่า
โอเคค่ะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ผู้ใดมักคลิปนี้เด้อค่ะ ฝากกดไลก์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เบียร์กับหนุ่ยนำแหน่เด้อค่ะ ผู้ใดยังบ่ติดตามเบียร์ฝากกดติดตามให้เบียร์กับหนุ่ยนำแหน่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เนาะป๊าป๊า
ครับผม
ค่ะ ฝาก Facebook YouTube ด้วยนะคะทุกคน อ่าสำหรับมื้อนี้ก็กราบขอโทษขออภัยด้วยค่ะสำหรับคนบ่กินเนื้อเนาะป๊าป๊าเนาะบางคนก็ชอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิว่าฟังว่า บางบางพี่น้องก็สิว่า เพจเฮาน่ะหนุ่ยเบียร์แฟมิลี่
อ่า
ก็สิไปหา YouTube ว่าหนุ่ยเบียร์แฟมิลี่เด้
อืมอืม
ที่จริงน่ะ ถ้า YouTube จะเป็นเขยอุบลคนกาฬสินธุ์นะครับ ถ้าเป็น Facebook ก็จะเป็น
หนุ่ยเบียร์แฟมิลี่
ครับผม
โอเคค่ะ ค่ะ พี่น้องคะกราบขอโทษขออภัยคนบ่กินดิบบ่กินเนื้อเพราะบางคนเพิ่นก็บ่กินแต่ว่าเพิ่นมักเบิ่งเนาะค่ะบ่ว่ากันเด้อจ้าพี่น้องจ๋าค่ะสำหรับมื้อนี้เบียร์กับหนุ่ยก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ